คนแรกของแบรนด์ หนึ่งสามเจ็ด Degrees ครับ ขอบพระคุณมากเลย ขอบคุณนักแสดงของเรานะครับผม โชว์สวยงาม แต่ที่สวยที่สุดตอนนี้ครับคุณชมพู่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เปิดตัวแล้วในวันนี้ครับ เรียกว่าปรากฏการณ์ดีกว่าครับ การเจอกันระหว่างตัวแม่ของวงการบันเทิงครับแล้วก็
โอ้ขอบคุณค่ะ
แบรนด์นมทางเลือกอันดับหนึ่งนะครับผมหนึ่งสามเจ็ด
ใช่ค่ะ
Degrees ครับ เล่าถึงแบรนด์หน่อยครับ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะคะที่ให้เกียรติชมนะคะก็จะบอกว่าจริงๆตั้งแต่ตอนที่ตัวเองเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพจริงจังแล้วก็สนใจเรื่องของนมทางเลือกอะค่ะก็เห็นว่ามีหนึ่งสามเจ็ด ดีกรี อยู่ในท้องตลาดแล้วค่ะก็กาลเวลาก็พาไปเนิ่นนานนะคะก็จนกระทั่งมาวันนี้ซึ่งก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่มันเหมาะเจาะกับ
ครับผม
ความสนใจแล้วก็ไลฟ์สไตล์เราตอนนี้มากเพราะว่า
ครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่อยากจะกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง
อ่า
เนาะเพราะว่าลูกสาวก็ เราก็เลิกให้นมละแล้วก็อยากกลับมาดูแลตัวเองทั้งฟิตร่างกายทานอาหารดีมาโฟกัสที่ที่เรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมาในจังหวะที่รู้สึกว่ามันมันตรงกับไลฟ์สไตล์เราตอนนี้มากๆค่ะ
ครับ ดี ใช่เลยนะฮะเครื่องดื่มอยู่แล้วนะครับผมนมทางเลือกคุณภาพที่ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆแต่ว่าขอพูดถึง
มันใช่ค่ะ
ที วี ซี เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะเท่มากๆเลยนะฮะร้องเองเล่นเองเต้นเองกินเองด้วยครับเป็นยังไงบ้างกับการถ่ายทำน่าจะสนุกนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สนุกดีนะคะสนุกดีมันก็เป็นแบบว่าเป็น feel แบบแฟนตาซีนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็วันนั้นที่ถ่ายก็เหมือนกับมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากๆค่ะก็ก็สนุกดีค่ะร้องเองเล่นเองนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนได้ลอง ได้ร้องไปกับชม <laughs> ได้ลองได้ลองเองด้วยค่ะก็จะเรียกว่าเป็นสิ่งดีๆที่อยากจะบอกต่ออยากจะชวนทุกๆคนมามาลองกันอาจจะเป็นคนที่สนใจเรื่องของนมทางเลือกอยู่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยไม่เคยดื่มนะคะก็อยากให้ลองเปิดใจค่ะ
อ่าลองแล้วจะติดใจไหม
ใช่ค่ะ
ติดใจแน่ๆครับแล้วก็เพลงเมื่อสักกี้เมื่อสักครู่นี้ฟังหลายรอบนะฮะระหว่างที่รอรออยู่ตรงนี้นะก็วนไปวนเฮ้ยฟังแล้วมัน
ค่ะ
catchy ดีนะ
ใช่ไหม
จบงานนี้ก็คือว่าร้องได้ทุกคนแน่นอน
ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปคุณชู่อยากให้ทุกคนลองเพราะฉะนั้นได้ลองแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นสูตรที่เป็นแบบ original หรือว่าจะเป็นเมนูที่เรามีการผสมเรื่องของกาแฟหรือว่าโกโก้ต่างๆนะส่วนตัวคุณชมพู่ชอบแบบไหนครับ
ค่ะ ค่ะ เออจริงๆชมได้หมดเลยค่ะก็ทั้งเอ่อจะดื่มเพียวๆก็ได้นะคะหรือว่าจะเอ่อดื่มกับกาแฟก็ได้แล้วก็เป็นคนชอบทำสมูทตี้
อ่าโอเค
อ่าค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นการทดแทนมื้ออาหารที่เราอยากจะใส่อะไรที่เรียกว่าให้ประโยชน์กับร่างกายอ่ะก็ใส่มันลงไปในนั้นแล้วก็คือปั่นรวมกันไปเลยแล้วก็แบบว่ามันได้ทั้งพลังงานแล้วก็ได้ทั้งสารอาหารค่ะ
ใส่ไปเลย เออมันมันเหมือนเป็น cheat meal ไปในตัวเพราะมันทั้งอร่อยแล้วก็มีอะไรที่เราเราชอบแต่ว่าแต่ว่ามันมันดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะค่ะ ใช่แล้วมันสดชื่นด้วยแล้วก็บางทีในช่วงที่เราอยากจะคุม น้ำหนักมากๆเนี่ยมันก็ชมว่ามันเป็นทั้งมื้ออาหารแล้วมันก็ทดแทนของหวานได้ในตัว เพราะว่าบางทีเราใส่ผลไม้ใส่อะไรมันก็ให้ความสดชื่นได้
อ่าความหวานด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
จะได้จะจะได้ไม่อยากมาก แต่ว่าอิ่มอิ่มท้องนี่อยู่ท้องดีนะฮะ
อิ่มท้องแน่นอนค่ะอิ่มท้องแน่นอนค่ะ
สุดยอดครับเรื่องเรื่องของของอัลมอนด์ก็ก็ก็เป็นสูตรหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวผมเองนะคือเป็นเป็นคนออสเตรเลีย
อ่า
ที่บอกว่ากินแมคคาเดเมียตั้งแต่เด็กเลย และพอมีนมแมคคาเดเมีย หนึ่งสามเจ็ด ดีกรีกินแล้วเฮ้ยอร่อยมากนะ
เมล็ดนำเข้าจากออสเตรเลียด้วยนะ
ใช่เลยเราต้องอุดหนุนนะ
อ่า ตอนนี้เขาบอกว่าจริงๆเขาบอกว่าเป็นเป็นราชาของของถั่วเลยนะแมคคาเดเมียค่ะก็จริงๆก็ชมว่าเสน่ห์ก็ก็อร่อยทั้งสองอันนะคะจริงๆก็ชมเชื่อว่าในในบรรดานมทางเลือกเนี่ยคือนมอัลมอนด์เนี่ยอันน่าจะรู้จักกันอย่างแพร่หลายแล้วก็เขาก็จะอุดมไปด้วยแน่นอนแล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนใช่ไหมคะมีวิตามิน
ครับ ครับ
บี วิตามิน อี ใช่ไหมคะแล้วก็ชมว่าจุดเด่นเลยก็คือเขาไม่เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลคือมันไม่ได้เป็น starch อ่าค่ะก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเด่นแล้วก็แมคคาเดเมียก็
ใช่ นะ
มัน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 นัวจริงๆ
มันมันอยู่แล้วมันมันและครีมี่แบบ
ใช่คือจริงๆเออจริงๆจะบอกว่าเวลาชมเอาไปปั่นอะไรเนี่ยก็คือแมคคาเดเมียปั่นกับอะไรยังไงก็รอด
เอออะไรก็อร่อยใช่
ใช่ยังไงก็รอดเพราะว่าเขาเขามีความ creamy ในตัวค่ะ
สุดยอดเพราะฉะนั้นวันนี้มีไหมครับ
คนที่ควบคุมน้ำหนักนะคะหรือว่าคนที่อยากจะรักษาสุขภาพก็สามารถเปิดใจได้เป็นทางเลือกที่ดีมากๆค่ะ
สุดยอดครับ ขอเสียงปรบมือให้พรีเซนเตอร์คนแรกครับของ หนึ่งสามเจ็ด Degrees นะครับผมคุณชมพู่อารยาครับขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับถ่ายรูปกันต่อได้เลยนะฮะในช่วงนี้ครับภาพแรกครับจะเป็นคุณชมพู่นะฮะบนเวที